เครดิตเพจผู้แปล เด็ดติดเกมแปลมังงะ ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ เนี่ยเฉินปรมาจารย์มีด ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึงตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โอเคก็ถ้าคลิปนี้นะผมพากย์ไม่ดี พูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ค่อยชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ในภายหลังแม้แต่สิ่งนี้ยังสามารถเข้าร่วมกับตัวเองได้ เพื่อให้มันทรงพลังมากยิ่งขึ้น ตาแก่หิน แล้วฉันสามารถใช้มันฝึกได้ไหม เนี่ยเฉิน เจ้าสามารถใช้สิ่งนี้ฝึกกับมีดบินของเจ้าได้ แต่เจ้าไม่สามารถใช้สิ่งนี้ฝึกกับเจ้าเองได้ อย่างไรก็ตาม เจ้าสามารถใช้สิ่งนี้ฝึกกับคนที่เจ้าไว้ใจได้ ใช้ได้แต่กับคนอื่นงั้นเหรอ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ถ้าฉันใช้มันช่วยฝึกได้ ฉันจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นกองเลย เนี่ยเฉิน หากเจ้าใช้สิ่งนี้ฝึกกับคนที่เจ้าไว้ใจ ในภายหลัง หากเจ้ามีปัญหา เขาสามารถช่วยเจ้าได้ แน่นอนว่าถ้าหากเจ้าใช้ผิดคน คนคนนั้นจะกลายเป็นศัตรูที่ทรงพลังกับเจ้า ฉันมีคนที่ไว้ใจได้อยู่ ถึงก่อนหน้านี้ ฉันกับเธอจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่พิเศษอะไร แต่หลังจากที่เธอรับกระสุนแทนฉัน ความสัมพันธ์ของเราก็ขยับมากขึ้นแล้ว และเฟิงหญิงตงยังใช้โอสถในการฝึกอีกด้วย ฉันว่าสิ่งนี้น่าจะเหมาะกับเธอนะ ตาแก่หิน มันใช้เป็นการฝึกทหารได้ไหม ได้ ยิ่งมีคนฝึกมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นเท่านั้น แต่เจ้าต้องเลือกคนที่จะฝึกสิ่งนี้ด้วย ด้วยวิธีนี้หลัวหยางกับโจหยี่สามารถเป็นผู้ฝึกตนได้ พวกเขาสามารถสร้างร่างใหม่ได้ และยังเดินในเส้นทางของผู้ฝึกตนได้ หลังจากที่พวกเขาสร้างร่างใหม่ได้ พวกเขาก็จะสามารถใช้ยารักษาโรคทางพันธุกรรมได้ ถ้าพวกเขาใช้ยารักษาโรคทางพันธุกรรม พวกเขาอาจจะแข็งแกร่งขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้นได้ นอกจากนี้ยังมีไปหยุนกับกวนซีหญิงอีก พวกเธอสามารถฝึกสิ่งนี้เพื่อเพิ่มการป้องกันให้ตัวเองได้ เนี่ยเฉิน ตอนนี้ฉันออกจากโรงพยาบาลแล้ว ขอบคุณนายนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ยินดีด้วย ซีหญิง ถ้าเธอเริ่มฝึกตอนนี้ แค่แป๊บเดียว เธอก็จะแข็งแกร่งสุดๆไปเลยล่ะนะ ทุกอย่างก็ต้องขอบคุณนายนั่นแหละ ซีหญิง เดี๋ยวฉันกลับมาทานอาหารด้วยนะ ตอนนี้ฉันต้องไปชูตูก่อน งั้นเหรอ น่าเสียดายจัง หลังจากที่ฉันออกมาจากโรงพยาบาล สิ่งแรกที่ฉันอยากเจอคือเนี่ยเฉิน แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้เจอเขา ซีหญิง หลังจากที่ฉันกลับมา ฉันจะรีบไปหาเธอเลย แต่ก่อนหน้านั้น เธอไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยหรอ คิดถึงนะ แล้วก็ฝากบอกเฟิงหญิงตงด้วยว่าอย่าให้ฉันเจอเธอละกัน เธอคงจะไม่ทำอะไรใช่ไหม ถ้าพวกเธอเจอกันจริงๆ ฉันต้องลองตรวจสอบดูว่าเนี่ยฉันโกหกไหม นายโกหกฉันนี่ นายเองก็ชอบเฟิงหญิงตงไม่ใช่หรอ เนี่ยฉันชอบรูปร่างของเฟิงหญิงตง และเขายังบอกว่าฉันกับเธอมีสถานะพอๆกัน หรือว่าเขาจะชอบฉันด้วย ฮ่า เอาจริงๆ ฉันก็ชอบพวกเธอทุกคนนั่นแหละ แต่กฎหมายมันให้แต่งงานได้แค่คนเดียวนี่สิ ฉันละเสียดายจริงๆ ถึงจะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ฉันก็ไม่ปล่อยให้พวกเธอมายุ่งกับคนที่ส่งข้อความมาขู่ฉันหรอก ถ้างั้นวันนี้ฉันจะไปที่ชูตูเพื่อไปหาเฟิงหญิงตงนะ ฉันจะไปดูสักหน่อยว่ามันเกิดปัญหาอะไร วันต่อมา หญิงตงเกิดเรื่องอะไรขึ้น เข้าไปในรถก่อนสิ เนี่ยเฉินขอโทษด้วย เดิมทีฉันต้องไปช่วยนายแก้ปัญหาที่ตึกไดหลิน แต่ฉันกลับขอความช่วยเหลือจากนายแทนซะได้ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้คุณปู่กำลังมีปัญหา จู่ๆก็มีชายที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้น ปู่ของเธออยู่ขอบเขตมนุษย์ขั้นสูงสุดนี่ เขาไม่สามารถจัดการชายคนนั้นได้หรอ เขาเรียกตัวเองว่าเหวยตงไห่ เป็นผู้นำขององค์กรลูกธนูทองคำ ชายคนนี้อยู่ขอบเขตมนุษย์ขั้นสุดท้ายแล้ว ตอนเด็กเขาถูกงูกัด แล้วหลังจากนั้นเขาก็แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีเลย หลังจากที่เขาเข้ามาในสามเหลี่ยมสีดำ เขาก็ได้คัมภีร์ที่ทรงพลัง และตอนนี้เขาก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น เรื่องราวชีวิตเหมือนผู้ตัวเอกในนิยายอะไรพวกนี้เลยนะ การที่จะให้คุณปู่ออกมาคงไม่ใช่เรื่องดี ดังนั้นฉันเลยต้องเป็นคนจัดการเรื่องนี้ เหวยตงไห่บอกว่าจะทำให้ฉันเป็นภรรยาของเขา ดังนั้นฉันจึงท้าเขาห้าเกม แต่ฉันก็แพ้ทั้งห้าเกม หญิงตงเป็นเรื่องปกติที่เธอจะแพ้ เพราะเธอยังอยู่แค่ขอบเขตมนุษย์ขั้นแรกอยู่เลย แต่ฉันรับประกันเลยว่าหลังจากนี้เหวยตงไห่จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอเลย เนี่ยเฉิน ฉันว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นหรอก ถึงฉันจะอายุน้อยกว่าเขา และพรสวรรค์ก็พอๆกับเขาก็ตาม ฉันเอาของดีมาให้เธอด้วย แต่ก่อนอื่นหาที่ที่ปลอดภัยก่อน มันใช่อาวุธระดับพระเจ้าหรือเปล่า หรือว่าระดับวิญญาณ หรือว่ามันจะเป็นอาวุธวิเศษ ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ หญิงตงทำไมเราไม่เปิดห้องคู่ไปเลยล่ะ จะได้ประหยัดเงินด้วย ไม่เอาอ่ะ เปิดห้องเดียวสองห้องนั่นแหละ นายไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวฉันขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บ ห้านาทีต่อมา เนี่ยเฉิน ฉันเข้าไปนะ ฮึฮึฮึไม่เลวเลย หญิงตง เธอแต่งตัวแบบนี้ เธอไม่กลัวฉันทำอะไรเธอหรอ ฮึฉันไม่กลัวหรอก ตอนนอนในห้องกันสองคนเมื่อครั้งที่แล้ว เนี่ยเฉินยังไม่ได้ทำอะไรฉันเลย ฉันว่าเขาคงไม่กล้าพอหรอก เนี่ยเฉิน แล้วของที่นายพูดถึงล่ะ ขอฉันดูหน่อยสิ หญิงตง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วยฝึกร่างกายได้ หากเธอมีความสามารถพอ เธอสามารถฝึกอาวุธกับร่างกายของเธอไปพร้อมๆกันได้ เธอสามารถหลอมรวมอาวุธเข้ากับร่างกายได้ ถ้าเธอมีอาวุธมากเท่าไหร่ เธอก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเธอรวมเข้าด้วยกันได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะไปถึงระดับสูงสุดของขอบเขตมนุษย์ เนี่ยเฉิน นี่มันมีค่ามากเกินไป นายใช้กับตัวเองเถอะ การที่จะใช้มันได้จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมาก ซึ่งสำหรับฉันมันไม่คุ้มเลยสักนิด ดังนั้นฉันให้เธอใช้จะดีกว่า แล้วแถมฉันยังฝึกกับเธอได้ด้วย เนี่ยเฉิน ขอบคุณนะ สมบัติที่มีค่าขนาดนี้ เนี่ยเฉินยังแบ่งให้ฉันใช้ด้วยอีก นั่นหมายความว่าเขาไว้ใจในตัวฉันมาก เอาล่ะ บางทีเธออาจจะไม่เหมาะกับสมบัตินี้ก็ได้ แต่ฉันคิดว่าเธอน่าจะเหมาะกับสมบัตินี้นะ เธอลองดูก่อนสิ โอเค นี่มันสำเร็จไหม หญิงตง เธอรู้สึกยังไงบ้าง เนี่ยเฉิน ฉันทำสำเร็จ ฉันได้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับสมบัติชิ้นนี้ บางทีสมบัติชิ้นนี้อาจจะมีค่ามากกว่าที่นายคิดก็ได้นะ ตราบใดที่มีอาวุธดีๆ ฉันคิดว่ามันคงไม่ยากที่จะไปถึงขอบเขตนภา นอกจากนี้ถ้าการรวมร่างแข็งแกร่งขึ้น อาวุธที่รวมร่างก็จะแข็งแกร่งขึ้นตามด้วยเหมือนกัน หญิงตง เธอหมายความว่าถ้าฉันรวมกับมีดบินได้ ทั้งฉันและมีดบินก็จะแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม ใช่ มันไม่ได้ใช้ได้แค่กับอาวุธเย็นเท่านั้นนะ แต่มันยังใช้กับอาวุธร้อนแบบปืนของฉันได้ด้วย สมบัติชิ้นนี้สุดยอดจริงๆ ขนาดตาแก่หินยังรู้สึกตกใจกับสมบัติชิ้นนี้เลย ด้วยสมบัติชิ้นนี้ถ้ามีอาวุธดีๆเยอะกว่านี้ หญิงตงจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ ปัญหาอะไร ออร่า การจะใช้สมบัติชิ้นนี้ได้นั้น ต้องใช้ออร่าที่ทรงพลังจำนวนมาก ถึงมันจะสามารถดูดซับออร่าที่อยู่โดยรอบได้ทุกวัน แต่มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ถ้าให้ดูดซับออร่าจากรอบๆ มันคงจะช้าเกินไป แต่นี่ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับสมบัติระดับนี้แหละนะ หญิงตง เธอสามารถใช้งานมันตอนนี้เลยได้ไหม ก็ได้อยู่หรอก แต่มันใช้ได้แค่สองคนเท่านั้น แถมยังใช้ได้ไม่นานอีกด้วย แต่ถ้าฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันก็สามารถเพิ่มคนได้ เนี่ยเฉิน นายมีออร่าเยอะนี่ นายลองดูสิ นายรวมร่างกับมีดบินของนาย ฉันก็รวมร่างกับปืนของฉัน ถ้ารวมร่างสำเร็จเราจะแข็งแกร่งขึ้นมาก เนี่ยเฉิน เอามือของนายมาแตะที่ชิงตี ชิงตี มันคือชื่อของสมบัติชิ้นนี้หรอ ฉันลองดูก็ได้ ตอนนี้ในชิงตียังมีออร่าอยู่ นายไม่จำเป็นต้องใช้ออร่าก็ได้ ที่นายต้องทำก็คือ ถืออาวุธของนายไว้ที่มือ และคิดแค่เรื่องการจะรวมร่างกับมันก็พอ โอเค
Pop, pop, pop a couple shots and now I'm fucked up in the bathroom. Got 'em going off and now they listen like a classroom. Gotta top 'em off because I told 'em all they have to. Always popping
ลืมตา ตอนนี้นิ้วของฉันก็แข็งแกร่งพอๆกับมีดบินเลย ถ้ามีที่ที่มีแหล่งออร่าจำนวนมากแล้วก็ ความเร็วของฉันก็ตอบสนองการลอบโจมตีทันได้เลย ยิงตรงทางเธอเป็นยังไงบ้าง ก็ชิวๆ ฉันรู้สึกเหมือนปืนเป็นหนึ่งเดียวกับฉันเลย ฉันก็เหมือนกัน ฉันรู้สึกเหมือนมีดบินเป็นหนึ่งเดียวกับฉันเหมือนกัน ถ้างั้นตอนนี้เราก็ไปหาเหวยตงไห่กันเถอะ รอบนี้ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเขาได้แน่ๆ กดตาจบละครไทยไว้ณตรงนี้กันเลยนะครับผมนะ โอเคก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
What I do and I won't change, no. I feel blessed, I could do this every day, yo. Living every day like it's